ไม่เอาคุณผู้ชมคือเปิด10กล่องแล้วถาวรไม่ออกเนี่ยเฮ้ยสุดยอดอะไรอ่ะ อ้าวถาวรออกครับคุณผู้ชมมีสุดยอดด้วย เฮ้ย มีงี้ด้วยมีสุดยอดโอ้ยตัวนี้ได้ M60 ครับ
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตร Garena Shell บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน 100%แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้ว เย้ท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็ จะมานะครับสุ่มสกินปืนฟรีนะครับท่านผู้ชม กี่กล่องไม่แน่ใจนะเดี๋ยวนับก่อนนะครับ ก็เป็นสกินปืนฟรีก็คือภารกิจรายวันที่เราเก็บกันทุกวันแหละครับท่านผู้ชมที่ผมสอนมาไอเล่น10รับร้อยอ่ะเนี่ยครับท่านผู้ชมผมก็เก็บไปยาวแล้วก็มีซื้อบ้างอะไรบ้างอันนี้เป็นกล่องโอ้โหกล่องตัวละครนะอันนี้ ก็จะมีทั้งหมดนะที่เป็นสกินปืนนะเอาที่ผมเปิดได้แล้วกันนะอันนี้เปิดไม่ได้ไม่ต้องนับมันหรอก ถ้านับพวกนี้ได้หลายร้อยกล่องครับผู้ชม ก็มีนี่10 20แล้วมีเท่าไหร่30รวมอันนี้นี่40 40แล้วก็50 60 70อันนี้กับนี้80 90 100 105แล้วก็นี้อีก110เฉพาะตัวหลักนะครับ110กล่องประมาณคร่าวๆนะผมไม่ได้นับแบบละเอียดนะครับคุณผู้ชมก็ประมาณ110กล่องคิดว่ารวมตัวสาขา2ได้ประมาณ200กล่องนะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาเปิดสกินปืนฉลองปีใหม่นะครับ200กล่องนะครับยังไม่ปีใหม่ปีใหม่พรุ่งนี้จริงๆว่าจะไม่เปิดพรุ่งนี้แต่ว่าพรุ่งนี้กิจกรรมเยอะครับผมเปิดวันนี้แล้วกันนะกันว่าผมก็จะมาไล่เปิดนะคุณผู้ชมครับก็ดูซิว่าเราจะได้ถาวรสักกี่กระบอกนี้ครับ Happy New Year นะครับ 2,000 เท่าไหร่ในด่วนรอดูชื่อมันแป๊บนึงครับอันนี้เป็นปืนอ๋อ2019นะครับ Happy New Year 2019นะมาเปิดตอนปี 2020 ครับถาวรจะออกไหมผมไม่เคยได้ถาวรเลยอันเนี้ย10กล่องไปเลยคุณผู้ชมไม่รออะไรแล้วนี่โอ้โห24ชั่วโมงรัวๆเกินโอ้โห7วันออกรัวๆครับคุณผู้ชมคือแบบว่า เกินไปนะ10กล่องไม่ออกถาวรเนี่ยอันนี้ขอทีละ5แล้วกันคุณผู้ชม ผมกลัวครับคุณผู้ชม ผมกลัวถาวรไม่ออก เปิดไปโอ้โห24ชั่วโมง ถาวรต้องมามั่งอ่ะคุณผู้ชมคือแบบ10กล่องไม่มีถาวรเลยแบบ5กล่องสุดท้ายเปิดไปเลย5กล่อง ถาวร24ชั่วโมงรัวๆคุณผู้ชม ซองหิมะที่เขาว่าดี ผมก็24ชั่วโมงอีกครับคุณผู้ชมส่วนกระบอกนี้ก็ ผมขาดแค่ MP4 กับ MP40 นะครับแต่ได้ไหนก็ได้เพราะว่าผมมีอัตรายิง2หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จัดไป7กล่องถาวรต้องมีแล้วล่ะอย่างนี้ เยี่ยมคุณผู้ชมไม่มีถาวรเลย อะไรกันครับนี่ นี่ครับโอ้โหออก airdrop โอ้พระเจ้าขอบคุณ ขอบคุณจริงๆอันนี้มีกล่องเดียวเปิดไปเถอะ โอ้ครับไม่ถาวรนะคุณผู้ชม คือแบบทำไมถาวรไม่ออกอันนี้ผมอยากใจจริงผมอยากได้สเปซนะเพราะว่า ปกติใช้สเปซเป็นปืนที่แรงมากคุณผู้ชมแต่ปกติไอ้นี่เชิญมันอยู่ใน clan มาอยู่ไล่ไม่ออกจาก clan เลย ปกติสเปซเป็นปืนที่คือค่อนข้างที่จะบวกกับว่าอัตราที่ผมมีมันเป็นบวกอัตรายิงนะครับแต่ผมอยากได้บวกแม่นยำ2นะเพราะว่าคืออยากให้กระสุนมันเกาะกลุ่มอ่ะเพราะสเปซเป็นปืนที่แรงมากถ้ากระสุนเกาะกลุ่มจะเป็นอะไรที่ดีมากเพราะฉะนั้นซีรีส์นี้ผมอยากได้เป็น โอเคครับไม่ได้ครับผู้ชมช่างมัน <laughs> ตัวนี้อยากได้คาครับกระบอกเดียวเลยที่ผมอยากได้เลยคือคาผู้ชม เปิดก่อนครับคามา3วัน3วันอีก อ่ะ3วันอีกพระเจ้าจัดไปถาวรไหม เฮ้ยโอ้ได้ฟาร์มาถาวรผู้ชมแต่ใจอยากได้คามากกว่าแต่ได้ฟาร์มาถาวรแทนนะผู้ชมก็ไม่เป็นไร ผมอยากได้คา damage ถาวรนะแต่ว่าได้เป็นฟาร์มาก็โอเคผู้ชมเดี๋ยวค่อยไปจัดปืนใหม่นะผู้ชม ส่วนกระบอกนี้ยังไม่มีถาวรใช่ไหม10กล่องครับผู้ชมเปิด5ไปก่อนตาม step ผมนะครับผมจะเปิด5ก่อนเปิดทีละกล่องไปจนถึง5แล้วผมจะเปิด5กล่องเป็น10นะครับผู้ชม เราก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับว่ามันจะมีสักครั้งไหมที่ผมจะเปิดมาเป็นถาวร นี่ครับ โอ้โหรัวๆใจอยากได้ไว้สะสมไม่เฉยผู้ชมส่วนกระบอกนี้ ตัวนี้ damage 2ระยะ1ครับปกติมันใช้อัตรายิง2แล้วก็ damage 1อยู่ อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับเพราะตัวนั้นเหมือนยิงไม่ค่อยโอเคแล้วตอนนี้ เปิดไปครับเปิดรัวๆครับผู้ชม24มา ก็มาสิครับ จังหวะนี้ถาวรต้องออกแล้วล่ะ เอ้ยเป็นไงล่ะครับผู้ชมถาวรไม่ออกครับ เยี่ยมสะใจ คือแบบมันออกยากจังวะคือแบบ จะปีใหม่แล้วอันนี้4กล่องครับ ลุ้นหน้ากากอย่างเดียวจังหวะนี้โอ้โหเกลือรัวๆครับผู้ชม <laughs> หน้ากากไม่ออกไม่พอออกแต่เกลือด้วย อันนี้ผมมีถาวรแล้ว อันนี้ยังครับผู้ชม เปิด10เลยเนี้ย เพราะผมไม่ค่อยอยากได้อะไรมันเท่าไหร่โอ้โหไม่มีถาวรนะผู้ชมเปิด10ถาวรก็ไม่ออกครับผู้ชมแบบ ส่วนกล่องนี้ค่อนข้างหวังนะกล่องหิมะเนี่ยคือแบบ อะไรก็ได้ผู้ชม ขอถาวร ถาวรเถอะ ขอร้องถาวรเถอะ โอ้โหผู้ชม มาหากล่องสุดท้ายถาวรมา ไม่มีถาวรแล้วผู้ชมมีแต่ปืนเช่า โอ้ เหมือนดวงผมจะไม่ดีใช่ไหมเนี่ยอันนี้8กล่องไปเลยปะจัดไปครับผู้ชม ถาวรไหม เอ้ยถาวรมาหนึ่งอันเยี่ยมผู้ชมอัตรายิงว้าวได้แล้วเป็นไงล่ะครับผู้ชมได้ถาวรมา2ชิ้นแล้วนะเรา จากเท่าไหร่นะ อันนี้105กล่องใช่ไหมได้ถาวร2ชิ้น เปิด105กล่องถาวรออก2ชิ้นดีไหมผู้ชมอันเนี้ยมีอยู่อย่างเดียวอยากได้มากถาวรเปิด10กล่องไปก่อนเลยนี่ครับ เอามี2อย่างนี่ว่า โอเคครับถาวรไม่ออกครับ5กล่องครับผู้ชม ถาวรก็ไม่ออกเหมือนกัน เจมบอกว่าเอ้ยมึงไม่เอาหรอกถาวรอ่ะเอาไปทำไม อันนี้รองเท้าโอ้ยังดีครับยังดีไม่เกลือครับคุณผู้ชมกล่องนี้กล่องสัพพยุทธเปิดไปเถอะ อันนี้เป็นกล่องเกลือที่ผมเปิดครับมีแต่เกลืออย่างเดียวแน่นอนครับผมก็เปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้างอุ้ยได้นาฬิกา มันก็เกลือเหมือนกันปะวะ โอเคครับคุณผู้ชมโอ้โหเกลือรัวๆถามว่ากล่องเมื่อกี้ไม่มีอะไรมันก็มีแต่เกลือคุณผู้ชมไม่มีอะไรอันนี้กล่องเหล็กครับคุณผู้ชม นี่ครับกล่องนี้ครับก็คือเป็นกล่องที่ลุ้นหัวคาบุกิสีดำของผู้หญิงนะครับคุณผู้ชมก็คือเป็นกล่องที่ว่าได้จากสิทธิ์ขั้นสูงแหละ ผมก็สะสมไว้คุณผู้ชมมี3กล่องผมจะได้หัวไหม เปิดทีละกล่องอันนี้นี่ครับตั๋วเอามาใบแรกครับคุณผู้ชม ใบแรกไม่เป็นไรใบ2อาหารมาครับหัวไม่ออกกันละงานนี้โอ้โหตั๋วออกมาใบที่2หัวไม่ออกคุณผู้ชม หืย อันนี้เปิดไม่ได้นะครับเพราะว่ามีถาวรมาแล้วนะคุณผู้ชมก็ เกลือรัวๆคุณผู้ชมได้ถาวรมา2อย่างเองสำหรับรหัส1นะครับ105กล่องถาวรออกแค่2ครับคุณผู้ชม ชีวิตรันทดอะไรอย่างนี้ เจ็บใจครับคุณผู้ชมถาวรออก2สาขา2กันดีกว่าปะ เอาละครับท่านผู้ชมเราก็มาอยู่ที่สาขา2เป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับสาขา2นี่ก็จะเป็นแบบว่าตัวละครของผมการชื่อนะครับก็จะเป็น PJ นะครับ PJ พัทนะครับ ST PJ พัทนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครผมอีกตัวนึงนะครับถ้าเจอก็สามารถ เล่นด้วยกันได้นะครับหลักๆตัวนี้ก็จะเอาไปแบบว่าเก็บปั๊มแคนกับ ไปนอนหลังคาเดียวนะครับท่านผู้ชมการแต่งตัวก็ไม่มีหัวกระต่ายแล้วก็จะใส่เป็นชุดนี้แทนนะครับกางเกงปีกนกรองเท้าคาตานะม่วงนะครับแล้วก็หัวขาวนะครับท่านผู้ชมก็จะทรงนี้นะครับเน้นเท่นะครับตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวไปเปิดกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะยาวนะครับคลิปเมื่อกี้มันเกิน10นาทีเดี๋ยวผมจะตัดออกนะครับท่านผู้ชม ผมไม่อยากให้คลิปยาวมากครับ ผมว่าคลิปยาวๆมันน่าเบื่อ เอาท่านผู้ชมกล่องนี้มี11นะครับโอ้โห11กล่องนี้จัดไป จัด10ไปเลยแล้วกันนี่โอ้โหตัวนี้อยากได้ลูกซองมากครับเพราะว่าไม่มีถาวรเลย เฮ้อไม่มีถาวรเลยจริง 3 วันคุณผู้ชม คือตัวนี้ไม่มีลูกซองถาวรอย่างน้อยได้หิมะถาวรจะเป็นอะไรที่โอเคมาก AK ครับคุณผู้ชม2กล่องก็เปิดไปแล้วกันนี่ครับเดี๋ยวคลิปเป็นยาวคุณผู้ชม ไม่อยากให้คลิปยาวคุณผู้ชม ขี้เกียจตัด5กล่องเฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้มีหมดบ้างอ๋อมีหมดแล้วคุณผู้ชมเกือบเปิดแล้วคุณผู้ชมถ้าเปิดมาไม่ได้เลยเมื่อกี้ผมมีหมดแล้ว นี่ครับคุณผู้ชมถาวรไม่ออก นาฬิกาก็ออกเหมือนเดิม อันนี้สกาชมพูคุณผู้ชมคืออยากได้มาก ได้สเปซมา สกาชมพูคุณผู้ชม10กล่องไปแล้วกันเปิดที10กล่องครับคุณผู้ชม ถาวรไม่ออก เกินบางทีเขาก็ทำเกินไปนะคุณผู้ชม ดูดิ เกินไปไม่ออกเลยคุณผู้ชมแบบ ขอเถอะโอ้โหซองออก3อันแต่ไม่ถาวรอ่ะคือแบบ ผมเซ็ง <coughs> ออกตัวคุณผู้ชมแบบ ผมเซ็งมากเลยถาวรไม่ออกเนี่ยคือแบบ อันนี้10ไปเลยแล้วกันนะจัดไปถาวรไหม ไม่ออกสักอันนะคุณผู้ชมคือดูดิ ดูเขาทำ เอ้ยไม่ออกจริง พระเจ้า10กล่องอะนะ โอ้โหเปิด10กล่องไม่มีถาวรเลย อันนี้2ควงถาวรไปไม่ออกคุณผู้ชม ได้แค่5วัน ผมเปิดทีละกล่องแล้วละ ผมไม่เอาคุณผู้ชมคือเปิด10กล่องแล้วถาวรไม่ออกเนี่ยเฮ้ยสุดยอดอะไรอ่ะ อ้าวถาวรออกคุณผู้ชมมีสุดยอดด้วย เฮ้ย มีงี้ด้วยมีสุดยอดโอ้ยตัวนี้ได้ M60 ครับ ตัวนู้นได้เป็นอะไรนะเป็น SVD เปิดกล่องเดียวมีคำว่าสุดยอดออกเลยคุณผู้ชม หรือว่าเราเปิดได้ตัวที่เป็นของหน้ากล่องมันเลยออกว่าสุดยอด งั้นต่อไปก็เหลือกระบอกเดียวออกมาแล้วถาวรอะเรียบร้อยคุณผู้ชมโอ้โหนาฬิกาออกรัวๆถาวรมาแล้วโอ้โห ตัวนี้ได้ถาวร2กระบอกคุณผู้ชมได้มาแล้ว2นะครับในกล่องนี้หมดเลยโอ้โหแบบ ผมว่าเปิดทีละกล่องมันจะลุ้นกว่ามันจะ มีโอกาสได้ถาวรมากกว่าเนี่ย ถาวรไหมไม่ออกคุณผู้ชม เหลือเนี่ยอันนี้มีแล้ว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  มีแล้วเหลือกล่องนี้สินะมา เหลือแค่กล่องเดียวถาวรต้องออกมาหาฉันละ จังหวะนี้สุดยอดไป สุดยอดมาสิ สุดยอดสิครับ ไม่สุดยอด5กล่องจังหวะนี้นาฬิกาออกไปเลย ไม่มีถาวรเลยคุณผู้ชม สิ่ง เท่ากับว่า ไม่ลืมนับเลยตัวนี้เปิดไปกี่กล่องน่าจะเกือบ100เหมือนกันคุณผู้ชมก็ประมาณ200กว่ากล่องครับก็ได้ถาวรมาแค่4กล่อง4อย่างนะคุณผู้ชมก็คือได้ซ้ำด้วยบางอย่างนะครับ คือเปิดประมาณ200กล่องถาวรออกแค่4ก็ไม่มีอะไรมากคุณผู้ชมไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> คือแบบ ออกยากเกินบางทีนะ บางทีผมก็ไม่เข้าใจทำไมมันยากจังนะครับคุณผู้ชม ออกยากยาก สำหรับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากคุณผู้ชมครับอันนี้ถาวรนี่ครับก็ได้ถาวรเป็นตัวนี้นะก็ดีแล้วผมยังไม่มีเหมือนกันตัวนี้ก็ ปกติมีอัตรายิง2อยู่ใส่นี้แล้วกันนะคุณผู้ชม อันนี้ก็อยากได้ถาวรมากแต่ก็ไม่ออกนะครับ อันนี้ก็ damage 2เอา damage ไว้ก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชม เฮ้ย ลูกซองไม่ได้ถาวรนะครับโอ้โหตัวนี้ครับอยากได้ลูกซองถาวรมาก อันนี้ระยะ24ชั่วโมงก็ไม่ค่อยได้ใส่3วันเองค่ะคุณผู้ชมโอ้โหหมดแล้ว ก็เอาเป็นว่าตามนี้นะครับเปิดไป200กล่องถาวรออกแค่2กระบอกคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดมีกิจกรรมอะไรดีๆมาอีกผมก็จะมาทำให้ดูกันอีกนะครับคุณผู้ชมครับก็อันว่าคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวต้องไปตัดคลิปแรกอีกมันยาวมากคุณผู้ชมเกิน10นาทีแน่ๆผมไม่อยากให้มันเกินเยอะครับผม ว่ามันน่าเบื่อถ้าคลิปมันยาวเกินก็อันว่าหวัดดีวัยรุ่นนะครับแล้วก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับขอให้ทุกคนแบบว่า
เข้าร่วมสมรภูมิก็เป็นตำนาน
มีความสุขนะครับคิดอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับแล้วก็น้องหนูคนไหนที่ว่า ยังทำงานเองไม่ได้นะพยายามนะครับพยายามแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่นะครับก็คือ Free Fire อ่ะมันเป็นเกมเกมหนึ่งที่เสียเงินเยอะมากนะครับสำหรับพี่พี่ก็ว่าเสียเงินเยอะขนาดพี่เป็นคนทำคลิปเองนะพี่ยังไม่ค่อยเติมเยอะเลยถ้าไม่ได้ฟรีหรือไม่ได้จากอะไรพี่ก็จะถ้ารายได้ไม่มีพี่ก็จะไม่เติมเยอะเอาที่จำเป็นนะครับ หลักๆเลยใน Free Fire เท่าที่พี่มองว่าจำเป็นนะน่าจะเป็น skin ปืนมากกว่านะเพราะว่าชุด สวยๆไม่ได้ช่วยให้เราเก่งขึ้นครับคุณผู้ชมทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการเล่นนะครับถ้าเรามีเงินเติมเน็ตเล่นทุกวันเราก็เก่งครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดว่าจะเก็บเงินเป็นหมื่นเป็นพันหรือว่าได้เงินโบนัสได้เงินแบบว่า จากคุณพ่อคุณแม่จากคุณป้าคุณยายนะครับปีใหม่ได้เงินแบบเป็นของขวัญนะครับปีใหม่นะครับจะเก็บเงินมาเติมเกมนะครับ ผมแนะนำว่าให้เอาไว้ เก็บไว้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ดีกว่านะครับท่านผู้ชมผมว่านะเพราะว่าถ้าเกิดน้องมาเติมเกมอ่ะ มันก็คือ มึงก็กวนกูจัง มาเติมเกมอะคือมันก็คือแบบว่ามันก็ได้แค่แป๊บเดียวบางทีเราสุ่มไม่ได้ของถาวรเราก็ไม่ได้อะไรใช่ป่ะแต่น้องเก็บไว้ซื้อโทรศัพท์ดีๆน้องก็จะมีเล่นไปตลอดนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นตามนั้นละกันพี่ฝากไว้หน่อยนะครับแค่นี้แหละไปละบ๊ายบาย